ลุย เอาเราต้องไปเลนบน โอ้ยตายผิดเลนด้วย ผิดไปเยอะเลย แล้วใครไปกลางอ่ะ มันไม่มีใครไปกลางเลยเหรอ งง ใครไปไหนก็ไม่รู้งงมันให้เราไปกลางใช่ไหม โอเคกลางก็กลางเราไปช่วยไหนดีไปช่วยบนหรือช่วยล่าง ช่วยบนแล้วกันนะมันใกล้มือใกล้ตีนที่สุดละ นี่เราเล่นกับคนญี่ปุ่นเนี่ย มาอย่างนี้ทุกทีคนญี่ปุ่น โอ๊ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว มันอยู่ในนั้นน่ะ มันมามันมา เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว ขอกินต้มเล้งอันนึง มันโหดอ่ะ มาเร็วๆสิมาการฐานเร็ว นกยิงกูแล้ว นกยิงกูแล้ว เอออ่ะเอาได้ตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวกลับไปฟาร์มก่อนนะสู้ๆเขา คุณวิมลบอกหวัดดีพี่เข้มทำไมวันนี้มาเร็วครับวันนี้นึกจะ stream ก็ stream ขึ้นมาเลยนะเพื่อนๆนะไม่ได้มีเหตุผลอะไร เราตีมันเปาะๆแปะๆเนี่ยได้ไหมเนี่ย ทำไมทีมเราแม่งห้าวจังอะบวกเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ป่ามันก็มาน่ะ เข้าไปในป้อมมาเลยเหรอ เอ้ยไม่ได้นะแบบนี้ ดูมันเลเวล7อะ ป่ามันเลเวลสูงกว่าเราทำไมป่ามันหมุนไปหมุนมา เฮ้ยโอ้โห กูไม่ช่วยมึงแล้วเลนบอลเนี่ย อะไรเนี่ย ไปช่วยเลนล่างดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะ ไม่รู้ว่าทีมนี้เขาจะเล่นแบบตีบนหรือตีล่างก่อนนะ เอามันเลย โอ้ไม่ได้ไม่ได้หลบก่อนหลบก่อน น้ำแข็งมันโหดน้ำแข็งมันโหด ตัวน้ำแข็งมันโหดจังวะอีบุยเนี่ย อีบุยนี่โหดทุกตัวเลยนะถ้าเล่นเป็น ทำไมเราได้แต่การเนี่ย โอ้โหมัน ตีคู่เลย พี่เข้มบ่นเมื่อกี้นี่ว่าทำไมช่วงนี้แม่งเจอแต่บอทคราวนี้เจอผู้เล่นโอเคโหดเลยนะครับ อะไรมันปักให้มาตรงนี้แล้วตรงนี้มีอะไร โอ้ ไม่ได้เวลเลยอ่ะขอเวลสักหน่อย เราโดนนำโด่งเลย เอานกฮูกที่หมั่นไส้ว่ะ เออ กบมากบมาระวังนะ เหมือนกี้เหมือนพี่เข้มเห็นมันอยู่แถวนี้ เราดันลึกไปแล้วมันอยู่ข้างล่างแล้ว พี่เข้มตายบ่อยจ้ะ ปกติก็ไม่ตายนะ เฮ้ยมันมา เฮ้ยระวัง โห มันซุ่มอยู่ในป่า แต่ตัวนี้บางกว่าฟุชิกิมากอ่ะ เฮ้ย มันจะเอาโรตอมโอ้มันเอาไปแล้ว ไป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  ไปเลนล่างเลนล่าง เลนล่างมีคนตีอยู่ระวัง เฮ้ยทำไมมัน กระสุนมันไซด์โค้งใส่เรา ไอ้นั่นโดนไล่ฆ่าอยู่ไปช่วยมันเร็ว โอ้เก่งมาก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระวัง เอ้าเล็งไปไหนเนี่ย นกฮูกมันร้าย เราไม่ได้หยอดเลยอะ ไปหยอดเลยเหรอเสี่ยงไหมเนี่ย เฮ้ยระวัง นกฮูกมา โอ้โห โอ้ยทีม พี่เข้มจะไปหยอดทันไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้ ไม่ทันแล้วแน่เลย ไม่เป็นไรเรากันฐานเรากันฐาน ชนะแบบงงๆว่ะพี่เข้มรู้สึกว่าตานี้พี่เข้มไม่ได้เรื่องเลย รู้สึกผิดกับทีมมากอะตาเนี้ย พูดตรงๆเลย แต่เราจะเล่นฟุชิกิบางนาตัวเดียวมันก็ไม่ได้ไงพี่เข้มเล่นเกมนี้ที่ไรที่ไรก็เล่นแต่ฟุชิกิบางนาไงมันไม่ได้ ดูเราไม่ได้หยอดเลยอะ <laughs> รู้สึกผิดมาก รู้สึกผิดมาก บอกเลย ไม่ได้หยอดและไม่ได้คิวใครด้วย เอาใหม่ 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 เดี๋ยวตั้งสติก่อน ไม่ได้นะแบบนี้ เรามาแบบนี้ไม่ได้ <laughs> สงสารทีม ไป เอาใหม่ เอาใหม่ ตั้งสติได้แล้วไปใหม่ ลุยเลย สงสารทีม อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้กับทีม เราจะโยนเกมใส่ทีมไม่ได้ คือก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่เข้มยังไม่ stream อ่ะ มันให้พี่เข้มเล่นกับบอทตลอดเลยอ่ะ เพื่ออะไร ทำไม ทำไมมาทำแบบนี้ ซึ่งพี่เข้มไม่เข้าใจ Why ก็งงมากนะ ว่าแบบมันทำทำไม อ๋อหวัดดีแซก หวัดดีแซก ตอนนี้ไม่ได้เล่นนานเลยเกมนี้เดี๋ยวเราหัดเล่นตัวอื่น ไม่ได้เล่นตัวใหม่หรอกนะเล่นกบนี่แหละ แต่ว่า ปกติพี่เข้มเล่นแต่ฟูจิกิบางนาไง ก็สงสารตัวอื่นบ้าง ว่าเราไม่หยิบมันมาเล่นเลย หยิบมันมาเล่นหน่อยนะ แต่ฟูจิกิบางนาถนัดสุดนะยอมรับ เราก็เล่นตัวที่เราไม่ถนัดบ้าง อย่างกบอย่างอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น ฟูจิกิบางนามันเน้นแบบตีเบาไง มันตีเบาก็จริงนะ แต่ว่ามัน เหมือนมันดูดเลือดได้อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นตัว attacker ที่มีความอึด มันมีเอกลักษณ์ที่ต่างกันนะ โปเกมอนแต่ละตัวเนี่ย นั่นไงมีคนเอาฟูจิกิบางนาไปแล้ว เขาเล่นไม่คล้ายเราเลยว่ะ เขาเล่นเอา SP Attack ใช่ไหมเนี่ย ของเราใส่ perk อะไรให้มันบ้างวะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ของพี่เข้มจำได้ว่าพี่เข้มใส่กระดิ่งให้มัน เพราะว่ามันจะได้ฟื้นฟู HP เวลาโจมตีได้ นะ แล้วก็ใส่ถ้าไม่ตายให้มัน เวลามีถ้าไม่ตายมันจะได้แบบ มีเกาะให้เรา แต่รอบเมื่อกี้พี่เข้มกินแรงเพื่อน เสียใจ รอบนี้เอาใหม่เราจะไม่กินแรงใครทั้งนั้น หนูสัญญาหนูจะเป็นเด็กดี สาย up skill item ที่พกไปการเล่น ก็ต่างกัน ถึงตัวเดียวกัน ใช่ พี่เข้มก็ชอบเกมนี้เหมือนกัน โอเค นี่เราเห็นไหมเรา อันนี้ เฮ้ย เฮ้ย มันมา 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 โห ไม่มาช่วยเลยอะ ระวัง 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 ระวังเซราล่ามา เฮ้ย มัน ไอ้นี่มันร้าย มันกิน โอ้ย ทำไงดีอ่ะ มันมา พี่เข้มจะสู้มันได้ไหมเพื่อนๆ เฮ้ย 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 แกงก้ามา แกงก้ามา ถอย ถอย ถอยดิมันมาเต็มเลยอะ ทีมแทงกูก็โหดจังเลยว่ะ สายแยกร่างดาวกระจาย ใช่ มันแบบ มันมี skill มีลูกเล่นเยอะ มา มา มึงมา มึงมา มาให้โดนฆ่ามึงอะ ตอนที่เราตีคีปอยู่ในป่านี่มันจะเห็นเราไหม มันจะรู้ไหมว่าเราอยู่ในป่า เฮ้ย ระวัง ถอย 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 เอา เอา โอ้ยแย่แล้ว กบมา โอ้ยแย่แล้วช่วยด้วยกบมาหุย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 โอ้โหโอ้โห พี่เข้มจะสู้มันได้ไหมเพื่อนๆโอ้โหโอ้โห หุยหุยทำไงดี เฮ้ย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 เต่ามาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไงดีอะ เพื่อนๆระวัง สวัสดีคุณแอนคิน อ๋อเห็นเพราะคีปไม่เข้าย่าเหรอไปเข้าไปข้างบนกันหมดละ เฮ้ยเฮ้ย คาปิก้อนมา มัวแต่นอนเนี่ย อุ้ยเก่งมากเลยทีมของเรา คือปกติเวลารวมเขารวม5คนเลยไหมหรือว่าเขาทิ้งไว้แบบคนนึงแบบเราแบบนี้เฮ้ยระวังไม่ได้แล้ว หนีก่อนแล้ว โอ้ยดีนะเนี่ยหนีทันน่ะ ขอโทษนะที่ต้องกิน2อันเลย เฮ้ยมันมามันมา เฮ้ยไฟศัตรูได้เหรอ ใครได้เกาะไปอ่ะ ระวังระวัง เฮ้ยระวังเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาแล้ว โอ้โห เฮ้ยกบมันมา ทำไมกบมัน skill แปลกอ่ะ เขาไปบวกกันอยู่ใช่ไหมน่ะ กบมาระวัง มันอยู่ในป่า โอ้ยพี่เข้ม ตกอกตกใจมากเลยอ่ะไปเดี๋ยวเราไปรวมบนกัน เป็นไงเราทิ้งกบไว้เดี๋ยวเราไปรวมบนกัน รวมบน โอ้ยชิกิบางนาของมันมาแล้ว เราไปแอบก่อนไปแอบตีมัน นี่นะ ระวังนะ เฮ้ย เฮ้ยระวังมีกบมาเฮ้ยเฮ้ย ระวัง ระวังพวกมัน ระวัง โอ้ทีมนี้โหดเหมือนกันนะเนี่ย มันไม่ได้เดี๋ยวพวกนี้หาว่าพี่เข้มตายบ่อยคราวนี้ห้ามตายให้มันดู เอาโยนโยนโยนอ่ะเอา ไปรวมล่างไปรวมล่าง ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง โอ้ยฝ่ายตรงข้ามตีได้เหรอ อีกแล้วเหรอ ระวังมันจะตีป้อมล่างเราแตก โอ้ยมันไปล่างหมดเลยอะ โอ้ยทำไงดีอะ เฮ้ย เฮ้ยระวัง โอ้โห เอ๊ะคราวนี้มันบอทมันเคลื่อนไหวแปลกๆมันไม่ใช่บอทนะมันเป็นผู้เล่นใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย มามันแอบตามเรามา เดี๋ยวแอบไปพักรักษาตัวก่อนอีก15วิไอ้นี่จะเกิดละ รวมกลางรวมกลาง เดี๋ยวขอเอาบัฟก่อน ไปลุยเลย มันต้องมาเอาทันเดอร์แน่ๆ โหตีเลยเหรอเฮ้ยระวังเฮ้ย ไม่ได้นะอย่างนี้ทำไมทีมบวกขนาดนี้ล่ะ โอ้ยหมดกัน <laughs> เราต้องฆ่ามันก่อนเอาทันเดอร์สิเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห แตกยับเยิน เนี่ยมันได้แต้มละร้อยร้อยเนี่ยมันเอาไปแล้วเนี่ย กี่ร้อย โอ้โหยับเยิน โอ้โห ยับเยิน เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับไม่น้อยแล้วไม่น้อยแล้วอย่างเงี้ยนะไม่น้อยละสภาพเนี้ย มาเร็วรีบไปหยอดเร็วเร็วเข้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ย ระวังเฮ้ยระวัง ระวังโอ้โหระวังระวัง อ๋อนี่ทีมเรานี่ทีมเรา เร็วเร็วเร็วหยอดเร็ว ทันไหมเนี่ยมันเกิดแล้ว โอ้โห นี่มันต้องอย่างเงี้ยไปถอยก่อนแล้วไปแล้วมาอยู่แล้ว กลับไปกันบ้านดีกว่าอย่างเงี้ย ระวังข้างบน นี่นะโอ้โหมันหยอดได้ โหไม่ทันน่ะมันหยอดก่อนน่ะมันหยอดไป กี่แต้มก็ไม่รู้18แต้มไหม โหแบบ ลุ้นมากเพื่อนๆ เรามาดูทีมเรากันนะ เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่โอ้โหพี่เข้มได้มงกุฎทูต พี่เข้มได้มงกุฎทูตด้วย มันลุ้นมากเลยนะเกมนี้ สู้อีกดีไหมเนี่ยไม่อยากสู้ละ มันบอกว่ามันมี weekly limit ด้วยนะถ้าเราจะเก็บ Aeon Coin อ่ะมันหลอกให้เราเติมตังค์ซื้อตัวใหม่ปะเนี่ย